ใช่เลย ขึ้นนอก
สวัสดีครับ สวัสดีวันทำงานมาแต่เช้ามากก่อนหมู่ คือดีแต่น้อมื้อนี้น้อ
พูดเลิกแล้ว ครับ
อ้าวทำงานทำงาน
ครับเราแม่จีอยู่
ทำงานทำงาน เช็ดออกให้ร้านแน่นั่น
ขี้มูกเซ็ตออกให้หน่อย
เอาละครับ
หน้าผ้าตรงหน้า
เอาละครับ
เซ็ตขี้มูกเรามานี่
เอาก้อนแก้วไปไหนน้องน้องแก้วเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มาอยู่เป็นหมู่พี่ love เด้อ อ่ะ หาผู้เดียวเลยบ่ท่านมีไผมา เอาเลยครับ
ตกมันแต่สอโพด
น้องดาวมาแล้วจะบ่ทันฮอด
ข้าวขาสัน
หลงไปหาหมออยู่
เป็นอย่างอีก
ฮะ
อัน เนี่ยค่าข้อ
นี่ครับ
นี่ยังค่าข้อ
หลงแม่
เอาออกแล้วเหรอสิ
บอกเข้าไปหาหมออยู่
อ๋อ
อันเดียวมอเตอร์ไซค์ไปกับย่านว่าอัน โดดลงรถ
แมน
ก็เลยเอาพี่อาไป
พี่อัพไป
ก็เลยคันสิมาเฮ็ดงานกับยันแลน้ำตรงมาที่ยันจับบ่ได้ก็เลยเอาไปหาหมอก่อนจะค่อยได้มาเพราะสั่นก็มาแต่โดนแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้ขี้มูกเกิด ทำไมไม่พาหลงไปหาหมอกับเฟิร์น
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวโอ้ดาวมาแล้วดาวมาแล้ว
นี่พ่อเซ็ตขี้มูกไปก่อนมาเนี่ย
เอาหาวหาว หาวบ่มีหมูมือนี่ก้อนแก้วมาสวยขึ้นบ้านอยู่ไกล ก้อนแก้วเอ้ย
ไปใส่บูมือนี่
จังว่า
กินกินข้าวต้มกึดเอง
บอกกะสั่งแล้วอยู่ใส่ก็เป็น
นี่เดสร้างเรา นั่นไงน้องก้อนแก้วบ้านอยู่ไกลมาก ก้อนแก้วบ้านอยู่ไกลใครเดินมาขาเฮียนเฮียน ใครเดินมาขาเฮียนเฮียน
ไอ้ห้าม
เออ อาบอยู่น้ำ
พูดหัวเจ้าไม่ได้อาบน้ำ
อาบอยู่ ไปพานาของน้ำเรื่องเมียนอีก
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว หาวดงดงลูกไส้คอยเวลาบ่จับกล้องหาวดีดีเพิ่นว่าจับกล้องขึ้นมีซีรีอ้วนมาจัดการเบิง มาจัดการเท้าขาหญ้าเบิงไปจังไดแท้
มาเป็นห่าวและ
เพิ่นโยนยาไว้สร้างกะว่ามันและโยนมันและบ่ต้องโยนแล้วยังเป็น
แม่นแบกมาไว้ให้เลยก่อนแก้ว
โอ้ยหิวข้าวผัวกับบ่พานั่งกินข้าวก่อนจังมาเด้
อ้วนเอ้ยอ้วน
หิวข้าวก่อนเถอะจะค่อยบรรเลง
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
คุณเจ้ากินแล้วนะ
กินแล้ว ถูดากครับถูดาก ถูคันครับคันครับ ถูครับ อ้าว เอาที่สบายใจเลยครับ อ้าว อาบน้ำดำมาได้พอ3 นาที มวนโอกโลกคือเก่า อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วดาวมาแล้วอ้าว ดาวมาแล้วดาวมาแล้ววันนี้ชาย love ยืนหนึ่งครับมาก่อนหมู่ ปกติน้องแก้วตาแต่น้องแก้วตาบ้านอยู่ไกล ไกล ไกลมาก แก้วไอ้แก้ว มาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่ love มาแล้วได้อ้าว อ้าวพี่ love พี่ love อ้าว เป็นหวัดเป็นหวัด
ดูคำเดียวดูจะได้โดนแท้ คู่คำเดียวก็เกลือ
โอ้ยข่าวข้ามลวง โอ้ยเลอเบย เฮ้ยฮึบ เอานอนเลยทางพุ่งกันนอนเลย นอนเลยพี่ love พานอนแล้ว นอนเลยเรา นอนเลย กินแล้วกะให้มันมัน
เพิ่นเมาให้เหมือนโลกแม่ไพ่
เมาเมา
ใช่คลิป
อืม <laughs> เอา ให้ท่านมาให้หลานดูดข้ามเดียว โอ้ยมนอกหลอกคือเก่าแดงจริงครึ่งเหรออ่ะเด่นเอาเลยว่ะอ้วนจกบวกเลย เดี๋ยวให้ดินมาก่อนแล้วค่อยเอาเข้า ให้ดินมากมีเขาจกดินขายก่อน จังค่อยเอามาดินมาใส่ให้โอ้ย บวกไผบวกมันแล้ว
แม่ไปไม่กินแม่ไป
สองหนุ่มมาทำงานเจอกัน อ้าวเจอกันแล้วโอ้ love เอ้ยดูดาวว่ะอ้าวนึกว่าตะดาวดับปื้อมนแดงจึงครึ่งแล้ว <laughs> อ๋อผมใส่ชุดฟอร์มทำงานครับชุดฟอร์ม ยูนิฟอร์มทำงานเพราะว่าที่ทำงานเราต้องใส่สีแดงนะครับ <laughs> เอาคนละบวกละบวกไผ่บวกมั่นดาวกับพ่อดาวละเอาเมื่อกี้ยังเดินมาตัวดำเมี่ยมอยู่เลย อ้าวเดินมาตัวดำเมี่ยมอยู่เลย มาประท่านพ่อข้าวดอก ก้อนแก้วเอ้ยก้อนแก้วเจ้าอยู่บ้านไก่แห้งเนาะ มาทำแม่ มาเด้อมาเด้อ อ้าวสองหนุ่มสองหนุ่ม โอ้ย ดูขาดูขาคุณทราย อ้าวยับมานั่นนั่นนั่นอย่าไปเฮ็ดน้อง อย่านะ love อย่านะ love อย่านะ love อย่านะ อย่านะ อ้าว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  อ้าวอ้าว มาแล้วก้อนแก้วมาแล้ว มาแล้วโอ้เก่งแต่ว่าย่างก้อนแม่แล้วว่าก้อนแก้วแหม น้องแก้วเก่งมากเลย เก่งจังเลยเก่งจังเลยดึงมาเลยดึงมาเลย <laughs> มาแล้วก้อนแก้วเรามาแล้ว โอ้ยโอ้ยแก้วโอ้ยแก้วทำอะไรนั่น โอ้ยโอ้ยไปขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ย มาแล้ว มาแล้วแม่ เอาแม่ลูกเดินตามสู่กันมาแล้ว ทางไหนไปทางไหน ทางพี่ อยู่ทางพี่แม่ชาย มาแล้วมาแล้ว มาทำงานแล้วก้อนแก้วบ้านอยู่ไกลมาก บ้านอยู่ไกลมากเลย
บ้านอยู่ไกลโรงเรียน
โอ้ไปกินหญ้าเอาปล่อยกินหญ้าอยู่ในสนามมันละเฮ้า แก้วเอ้ย
ได้เจ้าของเขา
เด็กๆก็มาทำงาน กันแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้ขอให้ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ bye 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 กับ bye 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 ว้ายแก้วแก้วแก้ว แก้วตา แก้วเอ้ย โอ้ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ก่อนแก้วไปไหนบุญ มาแม่ น้องแก้ว โอ้โห อ่ะมาเร็วมาลูกเร็ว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 มา มายืนโชว์ตัวสวยๆก่อนเร็ว มายืนโชว์ตัวสวยๆทำงานแล้วลูกเร็ว เอาจะมาไหมจะมาไหมโอ้ยหญ้านั่นมันหอมเลยนายแม็ก หญ้าหอมเลยตัวนั้นน่ะ แมน หอมมันหอมหญ้าเนี่ยมันตัก
ไปไหนนะไปไหนนะ
<laughs> มาแล้ว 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 มาแล้วก้อนแก้วก้อนแก้ว อย่าทำน้องนะเลิฟ อย่าเข้ามา
เกลือพี่เกลือ
มานี่ มานี่
เลิฟ
เลิฟเลิฟเลิฟอย่าทำน้องเด้อ
บอกว่าลินอยู่ข้างใน
พากลับบ้าน
กบรถนะมึงกบรถนะ มึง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 เข้ามาเนี่ยเนี่ย
มาแล้วปลากระแยงก็มาแล้ว แก้วมาแล้ว สวัสดีค่ะแก้วสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม รับฟังติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีกลงบ่ได้จักเทีย